สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า ท่านผู้ชมที่น่ารักของข่อย มาเด้อ มื้อนี้พี่น้องคะ มื้อนี้ข่อยก็กินลาบพี่น้อง บ่าวเพชรอยากกินลาบ จัดให้พี่น้องคะ มีต้มนำ ข่อยบ่สนพี่น้อง ข่อยสนอันนี้
<laughs>
นี่คือของแซ่บของข่อยพี่น้องคะ ถ้าตายไปกะทานหาในเด้อ นี่พี่น้อง ของมัก มักแฮงพี่น้องคะ
สำหรับบ่าวเพชรค่ะ
มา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 
กินของคาวก็ขอกินน้ำหวานนิดหน่อยก่อนพี่น้อง
เอ้า คือบ่เอาน้ำเสียนิสัย น้ำเมา
บ่ มื้อนี้
ต้องมีน้ำเมา
กินน้ำเขียว <laughs> วันนี้กินน้ำเขียวครับ
โอเค จัดไป
เอา ช้อนเจ้าเอาไหนเอา
ต้องกินน้ำเมา ถ้ากินของนั่นนี่พี่น้อง มันจั่งเข้ากันเนาะค่ะ ซื้อมาไว้ประจำ มาพี่น้องคะ สิขอเว้า มีเรื่องสิเว้านำให้ฟังหน่อยเด้อ จักหน้อย จักหน้อย เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน ขอเว้าเรื่องน้ำเมานี่แหละ เนาะพ่อ
ครับ
สาเหตุน้ำเมานี่แหละ เว้าเรื่องอื่นมันบ่มีแนวเว้าดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่เรื่องน้ำเมา อยากเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง มีเอฟซีก็สงสัย มากินปลาแดกนำกันเด้อ ไหนบอกว่าไม่กินน้ำเมา แล้วทำไมเห็นซื้อมาไว้ จักเป็นหยังช่วงอยากกินเนาะ แต่ข่อยบ่กินเลยเด้ คนนี้กิน แล้วบอกว่าถ้ากินของคาวแล้วซื้อมาไว้ให้อ้ายเด้อ อ้ายอยากกิน คือข่อย อ้ายเห็นคลิปคนอื่นแล้วอยากเฮ็ดนำ ความหมายค่ะ บ่ได้แม่นหยังดอกพี่น้อง ไม่ได้พูดกลับไปกลับมาหรอกค่ะ เห็นคนอื่นกินก็อยากกินนำเราอะ ซื้อมาไว้โลดบ่เสียหาย เพราะว่าตู้เย็นเฮามันก็ใหญ่แล้วอะ ถ้าเกิดมีคนไปคนมา พอได้มีแนวต้อนรับ
แม่น
ที่ซื้อมายังเต็มอยู่ ยังไม่ได้กินสักกระป๋องเลย
มีป๋องหนึ่ง อันมื้อนั้นเดียว
กินไปแล้วบ่
ป๋องหนึ่ง
แพ็คหนึ่งมันมีจักอัน หกอันแม่นบ่ ข้อยเห็นอยู่ ข้อยเห็นมันเต็มตู้อยู่ นั่นแหละพี่น้อง บ่าวเพชรเขาก็บ่แม่นคนที่ไปนั่งกินคู่มื้อคู่มื้อ ความหมายคือว่าไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้กินเลย ก็คือแบบเขาบ่ได้กินพร่ำเพรื่อค่ะพี่น้องคะ
กินแต่เวลามีแนวกินคาว
หรือไม่ก็มีเพื่อนฝูงมาสร้างสรรค์พากิน
ปีใหม่สงกรานต์
อย่างเช่นวันเกิด
ใช่
มีคนมาเล่นมาเที่ยวหา เขาก็พากันกินกัน เปิดกินกัน มันเป็นเรื่องปกตินะพี่น้องค่ะ มันไม่ใช่ประเด็นที่แบบว่าบ่กินเลยนะพี่น้องเอ้ย ขอเว้าเรื่องน้ำเมาอะ แค่นั้นล่ะ
ธรรมดาผู้ชายเขาก็กินเนาะ
บ่ได้อวยผัว บ่ได้ชมผัวเกินไป เว้าตามเนื้อผ้าเนาะค่ะ
แต่วัยรุ่นก็สูบยาหมดแล้ว ตามมันเฒ่ามาแล้วก็เซา
เฮ็ดบ่ได้นะ สมัยวัยรุ่นเนาะ ผู้ชาย
ก็ โอ้ย แม่เป็นไง
โอ้ย ก็สุดยอดแล้วของข่อย
ปลาแดกตอน
มันเป็นน้ำเมา น้ำกินแล้วมันมีความสุขเพิ่นว่า มันแม่นอีหลีบ่พี่น้อง ข่อยก็สิลองกินลองเบิ่งกันนะ ต่อไปนี้สิหัดกินจักหน้อย พอได้เป็นยา เพราะว่าร่างกายข่อยเกิดมาบ่มีแอลกอฮอล์เลยในร่างกาย อยากกินลองเบิ่ง ก็เลยแบบ เออ มื้อเช้าไอ้เพชรแล้วเปิด ข่อยก็ลองจิบๆ ลองเบิ่ง มันก็ออกขมๆ อยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเขากินเข้าไปอะ นอนดีเลย ซึมๆ เบียร์หน่อยนอนเนี่ย โอ้ นอนหลับดี
เห็นเป็นประเด็นกันหลายคนหรอกว่า เห็นสงสัย ก็เลยเว้าให้ฟังซะหน่อย มันไม่ใช่เรื่องผิดอิหยังร้ายแรง ที่ซื้อกระป๋องมาไว้ในตู้เย็นนะ
ใส่เนาะ
ซุมื้อนี่คนเขาก็กินกันเบิดทั่วบ้านทั่วเมือง บ่าวเพชรลาวก็เลยอยากกิน บ่แม่นว่าสิมานั่งกินเช้าแลงเช้าแลง แบบนั้นก็บ่ไหวได้
กินแต่ยามกินของคาว แต่มื้อนี้บ่ได้กิน มื้อนี้กินน้ำอันนี้เด้อ น้ำอัดลม ว่าอีแม่ข่อย คักอีหลี <laughs> ของสันเลย
ของแซ่บ
แดกตอนได้ มื้อนี้ฟักเอาได้ไหมเนาะ มาพี่น้องทั่วโลก
คิดถึงย่าทองเนาะ ย่าทองมักเนาะ แม่แล้วมักมักเนาะ ปลาแดก มนเอ้ย จกปลาแดกให้แม่นะลูก แล้วก็จ้ำกินกับเรา
แม่น กับส้มงัวด้วยนะ มาอีแม่นะ แกงหน่อไม้นี่ก็ลูกไผ่แกงให้นี่ไว้
แซ่บ ช่วงที่เราอยู่ โอ้ย มีความสุขหลายพี่น้อง อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา มีความสุข
ไปใส่ไปกัน
พอบ่มีแม่ก็แตกแยกไปไผไปมันพี่น้องเอ้ย ดิ้นรนละบัดนี้ แต่กี้บ่มีแนวอยากแนวกินก็พึ่งพ่อพึ่งแม่ ลูกเต้า บ่มีที่ไปก็มีที่พึ่งหม่องเดียวก็คือพ่อกับแม่พี่น้องค่ะ ทุกมื้อนี้แล้ว พึ่งตัวเอง ทำชีวิตให้ดี ให้มีความสุข อายุมันสั้นพี่น้องเอ้ย จักสิฮอดจักปีก็บ่ฮู้
ฮอดมื้อใดก็มื้อนั้นนะแม่
มื้อใดก็มื้อนั้นแหละ
ชีวิตคนเฮามันสั้นเนาะ เฮาได้บ่เดือดร้อนคนอื่นก็เฮ็ดไป
กินเบิดหน่วยเลย
พริกบ่ โอ้ ได้ตับเลยเนาะ
บักเขือนี่ก็จากสวน อันนี้ก็จากสวน ก็จากสวนพี่น้อง ปลอดสารพิษทั้งนั้น
ของเขียวช่วงนี้มันขึ้นหลายว่าฝน ในกลางบ้านเพิ่นดีดพิณม่วนๆ เนี่ย
เผ็ด ป๊าดโธ่ กินเป็นหน่วยเลย
ระวังข้างเด้อ
ข้อยเนี่ยเกิดมาอาภัพเนาะ พอเฮามีอยากมีกินจักหน่อย พ่อบ่อยู่นำ เสียชีวิต ถ้าลาวอยู่ก็คงสิได้เบิ่งเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง มีหน่อยก็ให้หน่อย มีหลายก็ให้หลาย บ่มีก็บ่ให้ซ้ำดอก
เพิ่นเสียอายุเท่าไหร่ก็แม่
60 เท่าอีแม่น่ะ
โรคเดียวกันซ้ำเนาะ
เบาหวานคือกัน เบาหวานก็ลามไปใส่ไต ไตบ่ทำงาน เป็นปอด เป็นตับไปบัดนี้พี่น้อง โรคอันเดียวกัน ท้องไข่คือกัน เป็นบวมคือกัน
เบาหวานด้วยมาก็เป็นซั่น
ไตบ่ทำงานเนาะ บวมเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บเลย มีผักกระโดน แซ่บเหมือนกัน มื้อนี้เพิ่นลงดึกเนี่ย เพราะว่าเพิ่นคุยกับลุงป้า เพิ่นโทรมาเล่นนำ เว้ากันชั่วโมงกว่า ก็จะได้เฮ็ดจนมืด
จักผิดปกติอีหลีมื้อนี้แปลกเหมือนกัน เอฟซีโทรมาหลายๆ แหม
ขอโทษ ขอโทษนะพี่น้อง
โทรมาเล่นนำมนต์แหม
แม่งมีลง เพิ่นโทรให้กำลังใจ
โทรมาเล่นนำ แปลกคือกัน
บอกอย่างมือถือใหม่
แบตจนเบิดจังได้วาง วางจากผู้หนึ่ง มีผู้หนึ่ง พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่ะ หลายผิดปกติ คือส่วนนี้เงียบมิดจีรีอยู่
มันโทรมาโอ้หลายคนเนาะ
ทั้งเมืองไทยทั้งเมืองนอก พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณเด้อพี่น้องที่ให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ที่ยัง
คือก็บ่มีไผซะหรอก
มองแต่ความดีๆ ของกันและกันพี่น้อง
เบิ่งซิมึงดูต้ม
แซ่บ เฮ็ดหลายให้มันถ้วยบักใหญ่
พี่วันก็มาเล่นนำน้องเบิดมื้อมื้อนี้ก็ได้
อันนั้นก็มาเล่นนำน้องเบิดมื้อมื้อนี้จะเป็นอิหยัง เพิ่นว่างเพิ่นว่า
มื้ออื่นเอื้อยสิพาไปหาหน่อไม้มื้อ ไปหม่องมนต์ไปหั่นแหละ เราบอก เดี๋ยวเอื้อยสิพาไป มันขึ้นอีกแล้วเราอะ
เออ เรื่องบั้งไฟนั่น เพิ่นซื้อมาให้ลูกเพิ่นเล่นนะแม่เนาะ มีพี่น้องถามมาบ่เป็นป้าเด็กน้อยเล่นบั้งไฟ อันลูกเราเล่นมันสั่นอยู่แล้วพี่น้อง เด็กน้อยผู้ชายเนาะ มันก็เป็นบ่าวเติบเนาะหนึ่งเนาะ มันก็ใหญ่แล้วพี่น้อง เขาซื้อมาสู่น้าเพชรเล่น บ่แม่นน้าเพชรพาเขาเล่น <laughs> เยวันซื้อให้เขา
น้ำมนต์ก็ซื้อให้ 20 บาท
ครับ น้ำมนต์มันก็ซื้อให้ แต่ว่าเขาเล่นน่ะ แบบว่าเขาจูด บ่าวเพชรเลยไปสอนเขานะ ว่าบ่าวเพชรก็เคยเล่นผ่านมาเนาะ เฮาก็เคยเล่นสมัยรุ่นตะกี้ ว่าต้องใส่ฮ้านใส่หยังอะนะ พาเขาเล่น
แซ่บปลาแดก
เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งล่ะ แซ่บนั่นแหละ
สุขใดที่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา ข่อยสังเกตเวลาเพชรกินข้าวนำข่อยน่ะ ข่อยก็ดีใจอยู่เด้อพี่น้อง มีหมู่กิน ถ้าลาวบ่กินนำข่อย ลาวก็ชุนๆ ข่อยก็สิหน้าบูดอยู่ดู เวลาข่อยกินข้าวบ่ค่อยยิ้มค่อยแย้มดอก ถ้าลาวกินนำก็เออ ใครแน่มีหมู่เว้านำความหมายหั้นนะ
ผัวเมีย
หน้าข่อยมันก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง มันบ่ค่อยยิ้มดอก
อันนี้เป็นได้พ่อก็อยู่เคียงข้างเจ้าจนข่อยตายพุ้นละ
เออ ก็สิเจ้าอย่าเผาข่อย
หากันจนมื้อตายนะพี่น้องผัวเมีย เฮ็ดจั่งใดธรรมชาติมันสร้างมาอยู่นำกันเนาะ พี่น้องเอฟซีผู้ใดอยากมาอยู่นำก็มา ยินดีต้อนรับหมด ขอแต่ฮักกันเนาะแม่เนาะ
ฮักข่อยหน่อยกว่ามันน่า ฮักลูกหลายๆ เจ้าอย่าถิ่มอย่าปาลูกแค่นั้นแหละ ขอร้องตัวเดียว
อันสิเว้าให้ดีมันก็เป็นสิ่งที่เปรียบเทียบกันบ่ได้
ถ้าข่อยเป็นหยังไปเจ้าอย่าถิ่มอย่าปา คือลูก เข้าใจบ่ ลูกเท่านั้น เพราะว่าลูกคือหัวใจข่อย ก็บอกคำว่า
ลมหายใจ
ถ้าข่อยตายก่อนเจ้า เจ้าต้องดูแลลูกข่อย
มื้อนี้บ่ได้ถ่ายเพิ่นใส่ชุดนักเรียนเลย เพิ่นงอ เพิ่นอยากยากกว่าคู่มื้อ <laughs> แม่นเนาะ อิ่มทำไมเนาะ
จ้ะ ครับ แล้วคลิปนี้ก็
ลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า เอาไปก็จะไปหาอาบน้ำฮ้อนได้
สวัสดีค่ะถ้าเห็นหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยทุกผู้ทุกคนด้วยค่ะเด้อ
ดูแลสุขภาพ ครับผม
ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆนะคะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพ่อ
ครับผม